วันนี้วันที่ สี่ กันยายนตู้เข้าอีกแล้ว เดี๋ยวจีนี่พาไปดูว่ามีอะไรบ้าง ตัวแรกนะคะสั่งมาตั้งแต่ หนึ่งพัน ลูก สองพัน ลูก ห้าพัน ลูก จนครั้งนี้มาถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ลูก นั่นคือหล่อฮังก้วยค่ะ เทียบกับปีที่แล้วตัวนี้ตลาดโตขึ้นถึงหลายสิบเท่า ซึ่งจีนี่ว่าเป็นโอกาสของพี่ๆที่เปิดร้านอาหารสุขภาพ ที่กำลังหาวัตถุดิบใช้แทนน้ำตาล พี่ๆที่สนใจแบบยกลังนะคะ ไซส์นี้ หนึ่งลังมี หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูก ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ตัวถัดมานะคะ เป็นตัวที่จีนี่เตือนพี่ๆทุกรอบ อังคักรอบนี้มาถึง สี่ ตัน แต่มีออเดอร์หมดแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะสำหรับพี่ๆที่ทำเต้าหู้ยี้หมูแดงหรือว่าเย็นตาโฟ ห้ามพลาดเลยนะคะ สนใจยกกระสอบแบบนี้กระสอบละ สามสิบ โล รีบๆติดต่อเข้ามานะคะ เหล่งเฮียเช่าหรือว่าย่าหอมมาถึงเกือบครึ่งตัน พี่ๆที่ขายเมนูตุ๋นตัวนี้ห้ามพลาดเลย พี่ๆคนไหนที่สนใจยกกระสอบแบบนี้กระสอบละ สามสิบ กิโล รีบติดต่อเข้ามานะคะ ตัวต่อมาคู่หูร้านหมาล่าพริกหอมเขียวและพริกหอมแดง รอบนี้ทั้งสองสีเข้ามาอย่างละหนึ่งตัน พี่ๆที่เปิดร้านหมาล่าแต่อยากจะลดต้นทุน ซื้อเป็นกระสอบแบบนี้คุ้มกว่าสำหรับพริกหอมเขียวกระสอบละ ห้าสิบ โล ส่วนพริกหอมแดงกระสอบละ สามสิบ โล พี่ๆที่สนใจแบบยกกระสอบรีบทักเข้ามานะคะ ต่อมานะคะอ่างฮวยหรือดอกคำฝอยรอบนี้เข้ามาถึง หนึ่ง ตัน พี่ๆที่เปิดร้านชาสมุนไพรห้ามพลาดเลยนะคะ พี่ๆที่สนใจแบบยกกระสอบกระสอบละ ยี่สิบห้า กิโล รีบๆติดต่อเข้ามานะคะ ตัวต่อมานะคะฉิงโพ้ยหรือเปลือกส้มรอบนี้เข้ามาถึง สองร้อย โลสำหรับพี่ๆที่ทำเครื่องตุ๋นยาดมยาจีน ตัวนี้ต้องใช้เลยนะคะ พี่ๆคนไหนที่สนใจแบบยกกระสอบแบบนี้กระสอบละ สิบห้า โล รีบๆติดต่อเข้ามานะคะ ถัดมาเป็นสมุนไพรที่ขายดีอีกตัว เห็ดหลินจือแดงแผ่น รอบนี้เข้ามาถึง หนึ่ง ตัน พี่ๆที่เปิดร้านยาจีนหรือนำเห็ดหลินจือไปทำสารสกัดตัวนี้ห้ามพลาดเลยค่ะ พี่ๆที่สนใจแบบยกกระสอบกระสอบละ ยี่สิบ โล รีบๆทักมานะคะ ตัวต่อมาเก๊กฮวยเล่งหง รอบนี้มามากกว่าครึ่งตัน พี่ๆที่เปิดร้านขายน้ำเก๊กฮวยอยู่ก็รู้ว่าตัวนี้นิยมใช้มากแค่ไหน พี่ๆที่สนใจแบบยกกล่องแบบนี้ สิบสอง กิโลหรือ ยี่สิบสี่ ห่อ รีบๆติดต่อเข้ามานะคะ พี่ๆรู้ไหมคะทำไมน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวมันถึงอร่อยแต่เราไม่รู้ว่ามันใส่อะไร เดี๋ยววันนี้จินนี่จะมาเฉลยค่ะ เพราะเขาใส่ตัวนี้ค่ะ ตังเซียมรอบนี้เข้ามาถึง สองร้อย โล พี่ๆที่สนใจแบบห่อ ห้าร้อย กรัม หรือยกลัง ยี่สิบสี่ ห่อ รีบๆติดต่อเข้ามานะคะ กระแสแรงที่สุดกับชาดอกไม้ และนี่คือตัวที่ขายดีที่สุด ชาดอกกุหลาบตูมรอบนี้เข้ามาเกือบครึ่งตัน สีสดดอกเต็มกลีบไม่ร่วง พี่ๆที่สนใจแบบห่อ ห้าร้อย กรัม หรือยกลัง สามสิบสอง ห่อ รีบๆติดต่อเข้ามานะคะ พี่ๆคนไหนที่สนใจสอบถามรายละเอียด คลิกลิงก์ใต้ไบโอได้เลยค่ะ หรือมีอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ เดี๋ยวจินนี่มาเล่าให้ฟัง